ท่องดินแดนชนเผ่าพื้นเมือง
เราก็มาถึงจุดที่ยี่สิบสามกันแล้วนะจ๊ะต่อมาจากเมื่อกี้นะคะ ก็มีเพื่อนมาแคมปิ้งแล้ว แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวนกเขาสีชมพูทุกคนสวยสวยเป็นแถวเลยร้องเรียกกันนะ มีห้องน้ำมีแอร์ธรรมชาตินะมีแอร์แบบเย็นๆแบบนี้ ก็มีแคมปิ้งตั้งแล้วเรียบร้อย นี่เลยจ้า สีน้ำสวยงามเลยจ้ะ
That guy we were talking to back there.
อันนี้ทำง่ายมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นบ่อบาดาลล็อกเรียบร้อย ทำแบบนี้เลย อ้า I take water. Wait, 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 wait. นกคอกกี้สีชมพูนะคะ ก็มาอยู่ที่ต้นไม้ ที่บ่อน้ำนี่เลยนะคะ รอกินน้ำนั่นเองจ้านะคะ อันนี้ก็คือ เอ่อสัญลักษณ์ บอกถึงที่มาที่ไปของบ่อน้ำนะคะ อันนี้ก็คือคนที่มาเยี่ยมเยียนนะ ก็จะมาแล้วก็ลงชื่อเอาไว้มีปากกาสมุดพร้อมนะคะ ดูที่เลยหนาตึ้งเลยนะจ๊ะ อืมนะคะ
นี่จะเป็นตู้จดหมายเยี่ยมเยียน
น่ารักมากๆเลยจ้ะ
สำหรับคนที่มาเที่ยว ลงชื่อเอาไว้เยี่ยมเยียนนั่นเองจ้ะ บ่อบาดาลสามารถเอาน้ำขึ้นมาได้ง่าย บ่อนี้สะอาดมาตรฐานมาก นกคล็อกกี้เป็นร้อย มาเวียนมาเวียนไปกันอยู่ไม่ห่างบ่อน้ำ มีอ่างน้ำใส่น้ำไว้สำหรับนกคล็อกกี้สีชมพูและอีกหลายชนิดเลย มีคาราแวนแคมปิ้งตั้งอยู่ก่อนแล้ว ถ้าเขามาถึงก่อนแล้วเขาอยากพักที่นี่
คอกกี้ลงมากินน้ำแล้วจ้า
ช่วงตั้งแต่บ่ายไปเขาก็จะตั้งแคมป์กันเลยนะจ๊ะ
หิวมากเลยอะจากคนที่ลงก่อนเลยอะด้วยความหิวขึ้นไปอีก ที่ท่องเที่ยวจุดที่ยี่สิบสามเวลจี twenty-three กาลาบา นะคะ อ่านะคะเขาก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ของรัฐบาลนะคะ ที่ดูแล ซึ่งเป็นบ่อโบราณมากแล้วก็ไม่ใหญ่นะจ๊ะแหลกับไปเห็นได้ อ่านะคะ เรียนเนี่ย